ดีครับ วันนี้เรามีอะไรมาเล่นกันอีกแล้วเนี่ย
สัตว์เรืองแสง
สัตว์เรืองแสง
เกโก้
ไหนยกขึ้นมาอ๋อเกโก้คือจิ้งจกนะครับ จิ้งจกเรืองแสงแล้วก็มีอะไรอีก
เต่า
มีเต่าเรืองแสง
เต่านี้
คุณนะแมลงวัน
แมลงวัน
เรามาแกะทีละตัวเลยไหม
นี่
ตัวแรกก่อนน้องพลอยากแกะตัวไหน
เกโก้
เกโก้เอายื้อมาจิ้งจกนะครับจิ้งจก
เขาให้หลอด นี่เกโก้นี่นะคะเกโก้
นี่คือตัวจิ้งจกนะครับ จะเป็นตัวใสๆแบบนี้เลย แล้วก็มีอะไรอีก จะเป็นหลอดเรืองแสงนะครับ วิธีการเล่นนะครับ เราเอาหลอดตัวนี้นะครับ หักตรงกลาง แล้วก็เสียบเข้าไปในตัว
ป๊าหักแล้วนะ
จิ้งจกนะครับ ตัวเรืองแสงใส่ไปแล้วนะเขาก็หักอย่างนี้นะครับ
ป๊า
นี่หักอย่างนี้ครับ เขย่าเขย่าเขย่าอุ้ย เป็นออกสีเหลืองๆนะครับ แกะเต่านะครับ
แกะตรงนี้เหรอ
ใช่แล้ว โอ้ ไหนออกมาดูสินี่เจ้าเต่า
นี่สีเขียว
นี่เจ้าเต่า
นี่เขียว
กิน ต่อไปอันนี้ตัวแมลงวัน
ตัวเล็ก
นี่สีพิงค์น้ำพลฉีก
แกะทีละตัว
เป็นเจ้าแมลงวัน แล้วก็มีแท่งสีชมพู
แต่เราจะเริ่มใส่เจ้าเต่าก่อนนะคะ
นี่เรืองแสงแล้วอ่ะใส่เข้าไปในเต้าเต่า โอ้ตัวหนึ่งคือแมลงวันนะครับ
สีชมพูม่วงๆนะคะ
ใส่เข้าไปในเจ้าแมลงวัน เสร็จหรือยัง
ไม่ได้ใส่เลยสไปเดอร์แมนอันนี้จิ้งจกอันนี้เต่าอันนี้แมลงวันลองปิดไฟดู
ไหนยกขึ้นมาหน่อย อู้นี่ครับเจ้าแมลงวันดี แล้วก็จะมีเจ้า
เต่า
อู้เจ้าเต่าอู้เจ้าเต่าเรืองแสงโอ้โหตัวใหญ่มากครับ แล้วก็มีเจ้าอะไรอีก
จิ้งจก
จิ้งจกไหนยกขึ้นมา
สไปเดอร์แมน
โอ้สไปเดอร์แมน
มันจะมีแสง ไม่เหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นสีเขียวตัวนี้สีส้มตัวนี้เขียวตัวนี้ออกชมพูม่วงม่วงนะคะ
ลองดูกันนะครับ โอ้
ตัวนี้มันทำไมเรืองแสง
เราเข้าไปดูใกล้ๆเขา โอ้โหเหมือนเป็นต้นไม้นะครับ ที่มีแมลงมาเกาะอยู่ ไหนบอกเพื่อนๆสิว่า
ตานู
<laughs> โอ้ยแมลงเด้นออกหมดแล้ว อย่าลืม
กดติดตามกด Subscribe
กดให้
ลงนะผมด้วยนะคะ
แล้วก็เราแมลงเรืองแสงด้วยนะครับ